อริยบุคคลไม่เหมาะเป็นฆราวาส ภพคือการติด ยินดีในอัตภาพของตัวเอง ความรักอื่นเสมอตนไม่มี หลายคนบวชแล้วก็สำรวม ธรรมวินัยเปรียบรั้วที่ป้องกันบาป คือธงชัยพระอรหันต์ นั่นคือเครื่องอยู่ ทางโลกไม่จบ ชีวิตนักบวชประเสริฐ แข่งเรือแข่งแพนั้นพอแข่ง แต่แข่งบุญวาสนาไม่สามารถแข่ง